ว่าลักษณะนิสัยของคุณมีอะไรต้องแก้ไหมหรือต้องทำบุญด้วยอะไรหรือลักษณะนิสัยคุณตรงไหมลองมาดูนะคะ คนเกิดเดือนมิถุนาอดทนสูงฟังดีๆนะคะ อดทนสูง เอาตัวรอดได้ดีตรงไปตรงมามีสติปัญญาดีเป็นเลิศไหวพริบดี ที่สำคัญไม่เอาเปรียบใครนะคะอ่ะ สำหรับคนเดือนมิถุนายนทุกคนจะเป็นคนค่อนข้างที่ ไม่ยอมแพ้สมมุติว่าฉันสู้ไปแล้วแล้วฉันรู้สึกว่าไปไม่ได้ฉันลองสู้ใหม่ฉันเชื่อว่าฉันสู้จนฉันชนะนะคะ สมมุติอันนี้ไม่โอเคอ่ะฉันลองเปลี่ยนมาทำอันนี้ แต่เขาจะไม่หยุดสู้เขาจะสู้อ่ะเขาจะเป็นนักสู้อ่ะทุกคนนะคะมีความอดทน มีความอดทนสูงไม่ไม่ย่อท้อถ้าสมมุติว่า ฉันจะไม่ออกจากจุดเนี้ยฉันจะ ฉันเชื่อมั่นอ่ะเออเป็นคนแบบนี้ค่ะเอาตัวรอดได้ดีไม่เคยหวาดหวั่นกับปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคะแล้วตรงไปตรงมาฉันไม่เอาเปรียบเธอแต่เธอก็อย่าเอาเปรียบฉันฉันทำแบบนี้มันเป็นสิทธิ์ของฉันคุณทำแบบนั้นมันสิทธิ์ของคุณจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะคะสติปัญญาดีเป็นเลิศคือคิดอะไรนี่ปิ้งคิดอะไรนี่ปิ้งแบบนี้เลยทุกคน มีปฏิภาณไหวพริบมีมีความเฉลียวฉลาดนะคะแต่อย่าล้ำเส้นอย่าล้ำเส้นคนเดือนมิถุนา ล้ำเส้นมากูตอบกลับเพราะนิสัยคือตูไม่ล้ำเส้นใครนี่คือนิสัยของคนเดือนมิถุนายน นี่คือนิสัยของคนเดือนมิถุนายนนะคะคือไม่ล้ำเส้นใครนะคะ แล้วใครอย่ามาล้ำเส้นฉัน อันนี้ก็ ไม่ได้ยากเลยเพราะทุกคนอันนี้คือดีมากเวลาไปทำบุญนะคะคนนี้อันนี้นะคะสำหรับคนเดือนมิถุนายนนะคะ นั่นไงนั่นไงอย่าให้ได้ฟิวขาดใช่ไหมคะนั่นไงแสดงว่าคนเหล่านี้มิถุนาใช่ไหมคะ อ่าตรงไหมคะทุกคนตรงไหมคะตรงกดเก้าให้ด้วยนะคะอ่ะทีนี้เดือนมิถุนายนนะคะวิธีการที่คุณอ่ะจะทำให้ตัวเองอะค่ะแบบลุ่งเรืองลุ่งโลดแบบเจริญในทุกๆมิติอะไรแบบนี้ เวลาคุณทำบุญนะคะคุณห้ามลืมที่จะทำบุญด้วยของหวานนะคะทุกคนแต่ไม่ใช่ให้พระเป็นเบาหวานนะคะ คือเวลาทำบุญทุกคนให้คุณอะสมมติว่าวันนี้ฉันจะไปทำบุญสังฆทาน แต่คุณจะไปเลี้ยงเพลด้วยแบบนี้ค่ะจะไปเลี้ยงส้มตำจะไปเลี้ยงอะไรแบบนี้ห้ามลืมที่จะเลี้ยงของหวานต้องมีค่ะบัวลอยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่า กล้วยบวชชี หรือว่าขนมชั้นหรือว่าขนมทองหยิบทองหยอด ห้ามลืมทุกการทำบุญกับ กับพระกับพ่อแม่กับคนหรือคุณน่ะกำลังจะเฮ้ยไปเยี่ยมพี่สมมุตินะคะอุ้ยไปเยี่ยมเพื่อนไปหาเพื่อนดีกว่า คุณต้องหอบหิ้วขนมไปฝากเพื่อน คุณต้องหอบหิ้วขนมมาฝากเพื่อนนะคะใครที่มีเพื่อนเกิดเดือนมิถุนายนคะให้เพื่อนไปเยี่ยมคุณนะคะเอาขนมมาค่ะนะคะหรือคุณจะไปทำบุญที่วัด คุณจะทำด้วยอะไรก็ช่างคุณต้องติดขนมไปทำบุญด้วยโอเคไหมคะนะคะเพราะว่า การทำบุญอ่าการทำบุญด้วยของหวานคุณจะเป็นที่รักด้วยความที่คุณตรงไปตรงมามันเป็นธรรมดาคุณอาจจะถูกแบบว่าเออเพราะว่าคุณอ่ะเป็นคนไม่เอาเปรียบคนแล้วคนอื่นก็ห้ามมาเอาเปรียบคุณหน้าอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยบุคลิกของคนที่อดทนอ่ะคนที่มุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยดูลักษณะแบบคนที่แบบมั่นใจในตัวเองสูงเพราะฉะนั้นนะคะคุณจะต้องนะคะทุกคน ทำบุญด้วยของหวานเพื่อที่จะให้ตัวเองดูมีเสน่ห์นะคะสำหรับคนเดือนมิถุนายนนะจะมีเสน่ห์จะทำอะไรก็สำเร็จผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงอะไรทุกคนนะคะจะให้แบบ ความช่วยเหลือสนับสนุนอุดหนุนเกื้อหนุนคุณแบบอย่างน่ามหัศจรรย์เลยนะคะเออโอเคนะคะไปต่อนะคะสำหรับเดือนกรกฎาคมนะคะใครที่